โอ้หวานเจี๊ยบ คู่รักวัยรุ่นบินสวีทไกลถึงมัลดีฟส์ทำทะเลจืดชืดสนิท ดีกรีความหวานพุ่งทะลุกราฟสำหรับคู่ของนักร้องหนุ่มสุดฮอต กิตทรีแมนดาว ที่แกรนด์โอเพนนิ่งเปิดตัวดาราสาวหน้าเก๋ พลอยมนมนัสพรชาญเฉลิมในฐานะคนรู้ใจ ไม่บ่อยนักที่จะมีโมเมนต์หวานแต่ปล่อยออกมาแต่ละทีทำเอาคนโสดตายสนิท ล่าสุดคู่รักกิจพลอยมนควงแขนกันไปเติมรักกันไกลถึงมัลดีฟส์พร้อมหย่อนซีนหวานซีนแซบกลางไอจี ด้วยแคปชั่นว่า หัวใจฟิล์มพัง งานนี้แฟนๆอดใจไม่ไหวเข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่น นานๆจะได้เห็นมุมคลั่งรักออกสื่อแบบนี้ว่า สาเหตุฟิล์มพังเท่ากับมดขึ้น มัลดีฟหวานเจี๊ยบบ โอ้เธอหวานเจี๊ยบ น่ารักเกินนายคนนี้ แล้วน่ารักไหมละ